นะครับ ประมาณ 30 เมตร 30 เมตร มาถึงบ่มีแดด สามารถฉีดได้นะครับ ปั๊ม 375 วัตต์ที่เคยรีวิวนะครับ อุปกรณ์ DC ทุกอย่างนะครับ มีบวกลบ ทีนี้ปั๊มน้ำเราก็เอาลงไปแล้วตรงนี้ แต่ตอนนี้นะครับ ประมาณ 7 โมง สวัสดีครับ พบกับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์อีกแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะพาเพื่อนๆไปต่อระบบน้ำนะครับ ให้คุณยาย แล้วก็ตอนนี้คือเฮาได้ย้ายนะครับ เฮาได้ย้ายสำมะโนครัวจากนาที่อยู่ริมห้วยมานาโคกนะครับ อันนี้คือนาโคกนะครับ เนี่ย อันนี้คือนาโคกที่ยังบ่มีไฟนะครับ แต่จะเฮ็ดระบบโซลาร์เซลล์มาอยู่นะครับ อันนั้นคือคอกควายนะครับ แล้วก็คอกฟาง อันนี้คือเถียงตัวเก่า อันนี้คือเถียงนาน้อยนะครับ ก็ติดตั้งบ่น่าจะยากนะครับ เพราะว่าก็แค่เอาบวกลบใส่กันซื่อๆนะครับ มันก็บ่น่าจะมีปัญหาหยังหลายนะครับ จากที่เฮาเดินทางลงมาประมาณโลหนึ่งนะครับ ประมาณ 800 เมตรนะครับ เฮาก็มาเจอสระนะครับ สระหน่วยนี้แหละครับ ที่จะดูดน้ำไปเฮ็ดไอ้พวกปลูกแตงของคุณยายครับ แผงโซล่าร์เฮาก็จะตั้งไว้นี่นะครับ แผงโซล่าเซลล์จะตั้งไว้นี่ มีขาตั้งเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็ตั้งไว้นี่เลย แล้วก็ดูดน้ำจากนี้นะครับ ต้องวางจากนี้ครับ ต้องวางระบบน้ำจากตรงนี้ จากสระตรงนี้ แล้วก็ไหลมานี่นะครับ แล้วก็พอแดดออกก็ให้คุณยายหดเลยครับ ส่วนมากเพิ่นจะมายืนหดนะครับ ถ้าเฮาใส่สปริงเกอร์ หรือว่าเฮาใส่ท่อน้ำหยด ลาวบ่ค่อยมักปานใดนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเฮาก็จะเช็คก่อนนะครับ ว่าปั๊มเฮ็ดงานบ่ เพราะว่าเอาขึ้นมานานแล้วนะครับ ประมาณ 3-4 อาทิตย์ ก็จะลองแบบ ตอนนี้มันบ่มีแสงเลยนะครับ แต่ก็จะทดสอบซื่อครับว่ามันจะทำงานไหมนะครับ ทำงานอยู่นะครับ ขนาดบ่มีแดดนะครับนี่ ถ้าทำงานเฮาก็เช็คดูสายก่อนว่าสายมันฮอดบ่น้อบาดนี้ <laughs> ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คือ เขาเอาแผงโพลี่นะครับ แผงโพลี่แผงหนึ่งนะครับ มาแล้วก็มาติดตั้งเลยนะครับ คือตะกี้เมื่อกี้นี่อยู่นี่นะครับ แต่ มันติดต้นมะขามนะครับ ผมก็เลยย้ายมานี่ แบบกับหลักการง่ายๆเลยครับ เอาไม้มาตอกยกจากพื้นสูงนะครับ แล้วก็มี สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ สวิตช์แล้วก็ต่อบวกลบนะครับ สายปั๊มมันจะมาบวกลบอยู่แล้ว ก็คือ อุปกรณ์ DC ทุกอย่างนะครับ มีบวกลบ ทีนี้ปั๊มน้ำเราก็เอาลงไปแล้วตรงนี้ ตอนนี้นะครับ ประมาณ 7 โมง ซึ่งมันบ่มีแดดเลยนะครับบ่มีแดดเลยครึ้มๆนะครับมื้อนี้ น่าจะครึ้มเบิดมื้อนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเบิ่งว่าปั๊มมันทำงานอยู่บ่นะครับ ทดสอบดูก่อน เปิดปุ๊บ นะครับ บ่มีแดดนะครับตอนนี้ โอ้ เบิ่งนะครับ คือตอนนี้บ่มีแดดนะครับ อ๋อ ทำงานแล้วครับบ่มีแดด ก็ถือว่าโอเคนะครับ น้ำถ้ามีแดดมันจะเยอะกว่านี้ นะครับ ปั๊ม 375 วัตต์ที่เคยรีวิวนะครับ พอเฮายกมันก็อันนั้น ก็แค่ดันน้ำนะครับ ดันน้ำขึ้นประมาณเมตรกว่าๆนะครับบ่น่าจะมีปัญหา เพราะปั๊มตัวนี้ 375 วัตต์ นะครับ ติ้ง เสร็จแล้วภารกิจวันนี้นะครับ เดี๋ยวก็ต่อไปก็ แนะนำให้คุณยายเพิ่นใช้งานนะครับ ว่าใช้งานแบบใดก็คุณยายเพิ่นเคยใช้อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เปิดอยู่นะครับ ต่อบวกลบ แล้วทีนี้ปั้มน้ำ375วัตต์นะครับ อยู่ตรงนี้ แล้วก็ต่อสายยางนะครับ สายยาง น่าจะ6หุ่นนะครับ สายยาง6หุ่น ตอนนี้ บ่มีแดดเลยนะครับ
มันนั่น มันบานหมด
ตอนนี้ไม่มีแดดเลย เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งน้ำนะครับ มันบ่มีแดด
ทั้งมันกระเท่าลงมาที่
น้ำสิออกบ่
ลงมานี่มานี่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อครับ
มันปลูกของเข้าแห้งบ่มันปลูกกันยันล้ม กันยันล้มสะดอกเลย ปืนขึ้นมันถือกระตามันบาดเวอร์ แล้วโคกสว่าง
เดี๋ยวตอนนี้ มาเบิ่งเด้อครับ
นี่เต็มกระตาบาดไปเบิ่ง
<coughs> อู้ บ่มีแดดเลยนะครับ แต่ น้ำ ประมาณ30 เมตรนะครับ
น้ำมีดอกบ้าลงไปบ้าลง
เนี่ย
มันละมี ถ้าพอเป็นกล้วยดอก
โอ้ย
โอ้ยคือกันไปหด
นะครับ ประมาณ
เออเข้ามาทางนั้นกันไปสอนน้ำยาวล่ะ
30 เมตร 30 เมตร มาถึง บ่มีแดด สามารถฉีดได้นะครับ
หัวขาวงอกเหลือง เออ บะเออจูมก็มีอยู่ทางใต้ฮะ
ฉีดได้เลย
บานหลาย
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นไอ้หม่องปลูกแตงนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆว่าปลูกแตง ยายปีกายนี่ได้จักพันก็
โอ้ย เก็บทีเดียวอันถือหน้าทัน ถือ ที่หน้าทันได้กันว่าได้ 3,000 คำเก็บทีหนึ่งมันได้440
3,000 กว่าบาท
เออ
แต่ละรอบนะครับยายเราปลู
อันวันนี้หัน
ก2 รอบก็คือประมาณ6 7 8,000ฮอดอยู่หรอกครับ
นี่
แค่นี้
เขาแม่นว่าอันถุงละ20หันปีไม่ให้ที่ได้หลายนี่ถุงละ10
อ๋อ
ถุงละ10ปีกายนี่ฮะหากเขามาขึ้น20ปีนี้แล้วมันเขียวเห็น
อ๋อ
แต่เก่ามัน10
ยายแกขายถุงละ10 บาทเด้อครับ ถุงละ10 บาทนี่คือ จนขี้ค้านกิน แต่ปีนี้ยายเพิ่นอัปเกรดราคาขึ้นเป็น20 บาทครับ เป็น20 บาท
ปีนี้
นะครับ ระยะจากนี้นะครับ ไปถึงนู่นก็ประมาณ20 เมตรได้มั้งครับ ประมาณ20 เมตร เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
ที่ได้ขายเขาการใหญ่
สำหรับช่องสองเด็กน้อยของเรา ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ